สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ input type อีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่ง HTML5 ก็เตรียมให้เราใช้งานนะครับโดยเราจะกำหนดในส่วนของ property type มีค่าเท่ากับ week นั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบของ input type ที่เป็น week นะครับก็จะแสดงค่าของสัปดาห์นะครับเมื่อมีการเลือกวันที่ใดๆก็ตาม ก็จะมีการเลื่อนแถบไฮไลท์ไปยังสัปดาห์นั้นๆนะครับภายในปีนั้นๆซึ่งก็จะเป็นการคำนวณ อัตโนมัตินะครับก่อนที่จะส่งผลไปประมวลยังฝั่งของเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการเก็บข้อมูลหรือว่านำข้อมูลไปใช้งานต่อไปนะครับโดยจะมองรูปแบบของ ข้อมูลในลักษณะของสัปดาห์นะครับที่ผู้ใช้งานทำการเลือก โดยที่แท็กคำสั่ง input type week นะครับก็จะทำงานบน Google Chrome นะครับ Safari แล้วก็ Opera นะครับในส่วนของ Internet Explorer กับ Firefox นั้นยังไม่รองรับการทำงานนะครับ รูปแบบของแท็กคำสั่งครับก็จะใช้แท็กคำสั่ง input นะครับและมีการกำหนด property type ให้มีค่าเท่ากับ week นะครับโดยที่ เราจะต้องมีการกำหนดในส่วนของ name ก็คือชื่อของกล่องข้อความนะครับเพื่อทำการนำเอา property ตัวนี้ไปทำการอ้างอิงนะครับในการเขียนโปรแกรมบนฝั่งเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการนำเอาข้อมูล ออกมาจาก input type week อีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำงานกับ server side script ซึ่งเราสามารถที่จะเขียนรูปแบบของแท็กคำสั่ง input type มันนะครับไว้ภายในโครงสร้างของ HTML ก็คือในส่วนของ body นะครับ จะต้องมีในส่วนของแท็กคำสั่ง form นะครับสำหรับการที่จะครอบแท็กคำสั่ง input type มันไว้นะครับเมื่อทำการกดปุ่ม submit ถึงจะส่งข้อมูลไปประมวลผลยังฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะเขียนโครงสร้างบนหน้าเว็บเพจนะครับสามารถที่จะใส่ไว้ทั้งในส่วนของตารางนะครับหรือว่าการดีไซน์หน้าเว็บเพจตามความต้องการนะครับใช้แท็กคำสั่ง input type เท่ากับ week นะครับกำหนด property name นะครับเพื่อที่จะระบุในส่วนของกล่องข้อความนี้นะครับ โดยที่รูปแบบเมื่อทำการรันออกมานะครับก็จะแสดงค่าในรูปแบบของสัปดาห์เพิ่มเติมเข้ามาจากปกติที่มีเพียงแค่วันที่นะครับและก็ปี เมื่อผู้ใช้งานทำการคลิกเลือกนะครับก็จะส่งตัวเลขที่เป็นสัปดาห์นะครับไปทำการประมวลผลที่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับใน HTML5 ครับขอบคุณครับ